มองอะไรส้ม
อ๋อพี่จะกินชิ้นนั้นหรือเปล่า
ใช่ทำไมอ่ะ
โอเคพี่กินเลย
โคตรนุ่ม ใช่เหรอ จริงเหรอ นุ่มมากเลย อร่อย เหมือนกูชอบกินซุปหน่อไม้อ่ะ แล้วหลังๆกูไม่ค่อยสั่งแล้วเห็นป่ะ
ใช่
อืม ผมคงไม่ต้องพูดนะ ดูความนุ่มมันนะ นุ่มไหม ไม่ไหว
อย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องรออีกอันนึง มันไม่ไหวแล้ว ท่านผู้ชมผมเปิดคลิปโดยการกินก่อนแล้วค่อยเปิดนะ จริงๆเนี่ยผมถ่ายเสร็จหมดแล้วนะ แล้วผมมาเปิดไม่เหมือนคนอื่น ผมรู้ แต่เหตุผลที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมจะได้ลองชิมก่อน ผมไม่อยากจะพูดอะไรไปก่อนที่ผมชิม ผมก็ต้องเทสก่อน แล้วพอผมรู้ว่ามันดี ผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าพลาดคลิปพลาดคลิปนี้ไม่ได้ เข้าไปดูนะครับ ดูตอนผมกินดูความตกใจของผม วันนี้เซอร์ไพรส์เยอะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าถ้าคุณคิดถึงบาร์บีคิวอ่ะคุณต้องมาลองกิน Pit Master เพราะว่าเขาตั้งใจทำและทำดีมาก คุ้มกับการมากินบาร์บีคิวนะครับลองดูผมว่าคลิปนี้ใช่เลยอาหารเนี่ยผมยอมรับเลยว่าเขาทำบาร์บีคิวได้อร่อยมากนะครับไปเข้าไปดูกัน
Come for you should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. Cause when you think you're safe, just stay awake. She's moving closer. Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty lighter, and she might just come for you. You. She's a snake crawling, creeping on the floor. If you give her time of day, baby, that's your first mistake. She will swallow you whole for you.
มา ของมาเรียบร้อยแล้วเยอะมาก ถ้าผมกินหมดเนี่ยถ้าผมกินหมดเนี่ยส้มกูนอนร้านอ่ะคือผมเป็นคนที่ชอบกินบาร์บีคิวตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่บ้านเรามันหากินบาร์บีคิวยากมานานแล้วแหละนะแต่ผมเคยเจอร้านเนี่ยร้าน The Pit Master เนี่ยผมสั่งมาแล้วอร่อยมาก มองอะไรส้ม
อ๋อพี่จะกินชิ้นนั้นหรือเปล่า
ใช่ทำไมอ่ะ
โอเคพี่กินเลย
โคตรนุ่ม
พี่รู้ไหมอันนั้นอะไรอ่ะ ลิ้น
ไม่ใช่ลิ้นใช่ปะ
ลิ้นหมูค่ะ
เหรอ ใช่เหรอ จริงเหรอ
จริง
นุ่มมากเลย อร่อยท่านผู้ชมผมจะไม่มีทางทำได้นะ ถ้าไม่อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ผมเป็นคนไม่กินลิ้นลิ้นจริงป่ะโกหก
ไม่ได้โกหกหนูบอกเขาใส่ไปเลยใส่เหมือนที่ขายลูกค้าเลย
จริงเปล่า ใช่เหรอ นี่ลิ้นเหรอไม่ใช่
ลิ้นหนูเห็นเขา กับมือ
จริงเหรอ เป็นลิ้นที่อร่อยมาก ผมไม่กินลิ้นนะ ผมเป็นคนไม่กินลิ้นเลย อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อ จริงวะเนี่ย ร้านนี้ผ่านแล้วท่านผู้ชมมากินได้เลย เพราะผมเป็นคนไม่กินลิ้น แล้วลิ้นนั้นอร่อยมาก แต่ที่ผมมากินจริงเกินนี้ เสือร้องไห้นะครับ brisket ทำยากมากท่านผู้ชม จริง ๆ บ้านเราอ่ะบางทีพอเพื่อนกูเงี้ยอยากกิน brisket นะเขาอยากให้มันนุ่มมากนุ่มเหมือนลิ้นเมื่อกี้แต่จริงๆแล้วผมชอบประมาณเนี้ยดี ก็นุ่มแต่ว่ายังต้องมี texture ด้วย แล้วก็ซอสอะจุดดีของบ้านเราอะซอสมันจะมีรสชาติครบมันมีเผ็ดๆนิดนึง มีหวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆหน่อย ถ้าเป็นฝรั่งบางทีนะเปรี้ยวอย่างเดียวหวานมากเนี้ย ตอนแรกผมมาที่ร้านอ่ะเขาบอกผมว่าอยากให้ลองกินลิ้นดู เพราะว่าลิ้นที่นี่ไม่เหมือนลิ้นอื่นที่เรากินกันจะไปปิ้งย่างจะเป็นอะไรจะไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่เชื่อเขานะ ผมว่านี่นี่แม่งตอแหลกูแน่นอนผมคิดในใจ ผมไม่กินลิ้น ยังไงก็ไม่กิน เขาก็บอกเออโอเค ผมเข้าใจ พอมาผมก็ไม่นึกว่ามันคือลิ้นนะ ผมนึกว่ามันคือปลาย brisket นึกออกใช่ไหมปลาย brisket มันจะมีอันนึงอะตัดอยู่อะผมนึกว่าเอ้ยใช่ทำไมวันนี้ให้ปลาย brisket กูเยอะจังวะ ผมก็เลยลองกินดูแล้วมันนุ่มรสชาติมันอร่อยมันไม่เหมือนลิ้นเลย คือผมไม่ชอบตอนคนบอกว่าอันเนี้ยไม่เหมือนลิ้น ผมไม่เชื่อไงอันเนี้ยไม่เหมือนลิ้น มันนุ่มมากแล้วมันเป็นรสชาติที่แบบ ถ้าใครไม่ชอบกินลิ้นกินได้อะเหมือนปลาร้าผมเป็นคนไม่กินปลาร้านะเว้ยแต่พอกูกินไม่รู้ตัวกูชอบ กูกินปลาร้ากูชอบกูสั่งใหม่เยอะด้วยเหมือนกูชอบกินซุปหน่อไม้อะกูกินมาสามสิบปีกูไม่รู้ว่าใส่ปลาร้าแล้วหลังๆกูไม่ค่อยสั่งแล้วเห็นปะ จริง ๆ การทำบาร์บีคิวมันยากมากนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลามันต้องเลือกของดีก่อนเนื้อ brisket เนี้ยถ้าเราไปสั่งทั่วไปเองเขาก็ไม่ค่อยตัดแบบนี้มาให้เขาก็จะตัดเป็นแบบแบบฝรั่งเศสมาให้เราอ่ะเราก็ต้องไปหาที่เขาตัดแบบอเมริกามาให้เรามันจะได้เป็น brisket สวยๆมาให้เอามาทำกว่าจะทำต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องแบบใช้เวลา smoke อีกนานอ่ะแล้วก็ต้องใจเย็นกับมันต้องทำตามขั้นตอนกว่าจะได้กินแล้วเนี่ยสมมุติเราทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง มันก็จะเริ่มแห้งเราก็ต้องแบบคือทุกอย่างมันเป็นอาหารที่แบบไม่ใช่ว่าเราคิดอยากทำตอนนี้แล้วอีกชั่วโมงหนึ่งกินน่ะนึกออกป่ะเราต้องคิดเผื่อ เพราะฉะนั้นน่ะผมอยากให้ท่านผู้ชมทุกคนน่ะถ้าใครชอบกินบาร์บีคิวหรือชอบกิน feel บาร์บีคิวนะหรือว่าถ้าไม่เคยกินบาร์บีคิวแล้วมาลองดูเราชอบอ่ะสนับสนุนคนที่เขาทำบาร์บีคิวเยอะๆเพราะว่ามันทำยากแล้วถ้าเราไม่มีเขาอ่ะเราจะไม่ทำกินเองหรอกนึกออกว่ามันเหนื่อยมากแล้วคิดดูสมมติบ้านกูอ่ะถ้ากูจะไปนั่งทำเอาไอ้เตาอย่างเงี้ยมาใส่ไว้อะมึงคิดดูเดี๋ยวจะไว้ตรงไหนแค่อันอันเท่านี้ที่เราจะทำเองมันก็ลำบากแค่เราต้องมานั่งทำความสะอาดต้องคือมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นเราควรจะชื่นชมคนที่เขาทำมาอุดหนุนเขา เราจะได้มีกิน
อร่อยด้วย
อร่อยอร่อยผมเคยบอกทางร้านเขาแล้วแล้วว่า ผมรู้จัก Pit Master ได้เพราะว่าผมหาบาร์บีคิวกินเนี่ยแล้วอยู่ดีๆผมเจอร้านเนี้ยชื่อ Pit Master แล้วผมก็รู้เลยว่าร้านเนี้ยคนเจ้าของอ่ะเขาจะต้องชอบกินบาร์บีคิวมากเพราะเขาตั้งชื่อว่า Pit Master เพราะถ้านอกจากนั้นมันจะเป็นแบบบาร์บีคิวนู่นนี่ฮะเป็น master ของการทำบาร์บีคิวในที่ของตรงนั้นอะแล้วพี่เขาเคยเป็นกรรมการที่เมืองนอกด้วยนะ taste บาร์บีคิวอะผมว่า brisket เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ มันคือเสือร้องไห้อะถ้าบ้านเราเรียกอะอันนี้ทำกี่ชั่วโมงนะ
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงท่านผู้ชมเนี่ยแล้วเราก็จะได้ feel อย่างเงี้ย feel ที่มันต้องมีเหมือนแบบมี หลุดหลุดร่วนๆออกมาแต่มันไม่ต้องไม่ได้เละอะนึกออกปะมันต้องมี texture มันยากตรงนี้แหละมันต้องนุ่มพอดีกับต้องมี texture ด้วยอะ ซอสบาร์บีคิวอร่อยมากเลยเปรี้ยวหวานเค็มมีเผ็ดนิดนึงโอ้ขอบคุณครับนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นสเต็ก ribeye ครับที่เอาไปรมควันก่อน แล้วค่อยมา reverse sear ทีหลัง ตัวนี้เป็น quesadilla ครับ เป็นเป็น chopped brisket quesadilla ครับ
อ๋อ ครับ
และอันนี้เป็น quesadilla ไก่ อันนี้เป็น green spinach ครับ อันนี้เป็น corn salad นะครับ coleslaw ครับ mashed potato ตัวนี้เป็น
โอ้
corn rib
ขอบคุณครับ
ครับผม
พอผมกินเสร็จเขาเอาผมไปฆ่าแน่นอนขุนอยู่
จะได้ลงทีเดียว
<laughs> ใช่ผมมากินบาร์บีคิวผมชอบพวกเนี้ยโคสลอพวกข้าวโพดพวก spinach พวก mashed potato สุดเลยรู้ป่ะผมชอบกินซ้ายเนี่ย corn rib เนี่ยอันนี้ถูกปากคนไทยแน่นอนเพราะผมสั่งอันนี้มาตอนนั้นอะแล้วผมแย่งกับเดียอันสุดท้ายอะปกติผมกับเดียไม่เคยแย่งของกันเลยเถียงกันว่าใครจะกินอันเนี้ย อร่อยมากอืมมาพูดถึงไก่ก่อนปกติอะเราจะชอบกินไก่ที่มันนุ่มมากใช่ป่ะส้มแต่ผมจะบอกให้ผมชอบกินไก่แบบเนี้ย ที่มันมันไม่ได้นุ่มมากแบบ เปื่อยอะแต่มันมี texture อะอันนี้คือไก่ที่อร่อยแต่เราต้องมาเปรียบเทียบเราต้องชิมไก่จากรสชาติมันไม่ใช่จาก texture มัน มันไม่ได้แข็งนะแต่มันมี texture มันนุ่มแหละรสชาติดีรสชาติอร่อยมากบางทีบ้านเราชอบมองว่าแบบควรนุ่มกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยไม่ผมว่าอย่างนี้ perfect ของโปรดส้มรับประกันใครชอบกินข้าวโพดแล้วมีชีสนะแนะนำเลย อืมไก่อร่อยมาก brisket ผมให้สิบเอ็ดเต็มสิบดาวเลยนะสิบเอ็ดเต็มสิบไก่ให้สิบไก่แล้วผมให้สิบเลยนะอร่อยมาก brisket นี่ให้เกินเลยอะลอง beef rib ก่อนผมคงไม่ต้องพูดนะดูความนุ่มมันนะ นุ่มไหม
นุ่มมาก
มันสวยนะ เห็นป่ะชมพูตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเนื้อฮะมันแบบ smoke เข้าไปอ่ะ ดีมากแล้วความนุ่มที่ผมฉีกให้ท่านผู้ชมดูดิดูดิ เปื่อยมากอะ สิบเต็มสิบจริงๆยังไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองกินลิ้นมันลิ้นวัวนี้ยอมรับยอมรับเลยอร่อยเกินซี่โครงหมูขาดไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวทำอะไรให้ดู เป็นรอยยิ้มป่ะ
อืม
เป็นป่ะ
เป็น
เนี่ยคือซี่โครงหมูที่ดีนะรู้ป่ะถ้าสมมตินี่คือหนึ่งในเกณฑ์ที่เขาตอนไปประกวดเขาจะเช็คนะต้องกัดให้เป็นรอยยิ้มทำให้ดูมา เนี่ย คือแบบ texture ดีอะแต่บางทีพอเรากินกันอะเราจะชอบแบบดึงกระดูกออกใช่ป่ะแต่เนี่ยคือ texture ที่ถูกต้องของซี่โครงหมู ผมจะพูดตลอดว่าอาหารที่มี text มันยังไงก็ต้องมี texture มันสำคัญมากนะ เพราะถ้าอาหารไม่มี texture อะเราก็เอาพวกนี้ไปบดกินดิ มันต้องมี texture ดิ อันนี้เขาใช้ espresso rub ของเขานะครับ ก่อนเขาทำพวกเนี้ยเขาจะเอา dry rub อะที่เขาเป็นเครื่องเทศของเขาอะมาทาทั้งตัวก่อน แล้วไปอบ อันเนี้ยเขา reverse sear แล้วเขาใช้เป็น espresso rub หอมมากกลิ่นหอม นี่กลิ่นเนื้อ perfect เลยอะ สิบเต็มสิบปกติผมไม่ค่อยให้สิบใช่ไหม
ใช่
สิบเต็มสิบอร่อยจริงโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมชอบกินส่วนนี้
อ่า
แต่ซอสบาร์บีคิวอร่อยมากเลยครับ ถ้าผมแนะนำท่านผู้ชมมากินที่นี่นะ ถ้าใครไม่กินเนื้อก่อนแล้วกันเราต้องมาคนกินเนื้ออะไรเงี้ย ผมแนะนำซี่โครงหมูไก่ซี่โครงหมูยังไงก็ต้องกินนะ pork rib เนี่ยอร่อยมาก ไก่ดีมากนะ แต่คือผมอยากให้อาจจะสั่งมาหนึ่งลองแบ่งกันกินก่อน เพราะว่า texture ผมชอบมาก แต่อันเนี้ยผมรับประกันเลยอะถ้าใครที่ชอบกินบาร์บีคิวแล้วกินเนื้อไม่ได้ให้สั่งอันนี้ ใครชอบกินเนื้อก็แนะนำให้สั่งนะ ส่วนถ้าใครชอบกินเนื้อก็ยังไงก็ต้อง brisket กับ beef rib เนี่ย ยังไงก็ต้อง brisket นี้ perfect มาก กินไงก็ไม่เบื่อ ถ้าใครชอบกินลิ้นอยู่แล้วอะไม่ต้องถาม ผมไม่แนะนำเขาก็สั่ง ถ้าใครชอบกินลิ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องแนะนำหรอกคนชอบกินลิ้นอะผมแนะนำคนไม่ไม่ชอบไม่ไม่ชอบกินลิ้น แต่ไม่ได้มีปัญหาการกินลิ้นอะให้กิน อย่างผมอะผมไม่ชอบกินลิ้น ให้ทายทำไมผมไม่กินลิ้น เพราะว่าผมจินตนาการว่าผมเหมือนแบบไปจูบกับวัวรู้ป่าวแบบเออกับวัวผมแค่เลยรู้สึกแบบกูไม่เอาอะลิ้นวัวเนี่ยนะพอลิ้นวัวมันมามันจะมาเป็นแบบ ผมเห็นทีไรผมกินไม่ได้อะแต่รสชาติมันอร่อยมาก คือผมเคยหลงผิดกินลิ้นไปหลายรอบแล้ว ผมรู้ทันทีเลยว่าไม่ชอบ อันเนี้ยสาบานเลยผมไม่รู้อะยังไม่เชื่อเลย เขาทำเก่งมากนะ แค่ดูยังไม่เป็นลิ้นเลยอะอะถ้าถ้าพูดแบบไม่ลำเอียงว่าผมไม่ชอบลิ้นนะ ไอ้ลิ้นเนี่ยอร่อยสุดเลย ลิ้นนี่รสชาติดีสุดเลยอะแต่แค่ผมไม่ชอบไง ผมเลยให้คะแนนมันไม่ได้จริงๆมันได้สิบสองอะ จริงๆ ลิ้นเนี่ยอร่อยสุดแล้วอ๋อเรามาลองชิม special menu เขาดีกว่าครับ quesadilla อืม
จะมีรสเนื้อที่ค่อนข้างเข้มกว่า
เนาะ เป็นร้านบาร์บีคิวทำอาหารไม่กล้าอร่อยด้วยนะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ไม่ไหว เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องรออีกอันนึงมันไม่ไหวแล้ว
ซึ่ง texture ไขมันแทรกในเนื้ออะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวเนี้ยพี่บานาจะกินมันอาจจะได้ texture มากกว่า แต่ตัวเนี้ย ไขมันแทรกด้วยเนื้อด้วย texture ของเขาอะพี่มันจะละลายกว่า
ตัวนี้คือแบบ marbling เต็มใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามาตอนยังไม่กินอะไรนะจะรู้สึกโอ้โหเลยอ่ะโอ้โหแต่นี่มาร้อนๆดูดิอย่างกับเยลลี่อ่ะตอนเนี้ย อืมจริง อันนี้ละลายในปากครับอันนี้ก็มี สั่งได้ทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ไม่ทั้งคู่ครับแล้วไอตัววากิว beef rib เราจะออกมาเป็นสองอาทิตย์ทำครั้งหนึ่งสามอาทิตย์ทำครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ คือถ้ามาต้องรีบมากิน
ใช่ครับต้องสั่งจองล่วงหน้าเลยครับ beef beef rib วากิว
วันนี้ต้องอันนี้ จองเลยท่านผู้ชม ถูกปากคนไทยเลยอะไม่ต้องเคี้ยวอะกินเนื้อ ไม่ต้องเคี้ยวมีสองแบบมันเยอะกับมันไม่เยอะอันนี้มันไม่เยอะเพราะมันแทรกไปแล้วพอเราเอาไป smoke เอาไป อบอะไรเงี้ยไปย่างไอ้มันตรงแทรกๆอ่ะมันก็ละลายรสชาติอร่อยๆมาจากมันเนี่ยมันก็แทรกแทรกเข้าไปแล้วมันก็ละลายมันก็เหลือแต่เนื้อแต่ระหว่างเนื้อมันจะมีแบบไอ้มันที่ละลายไปแล้วไงอันเนี้ยรสชาติมันเลยอร่อยมันคือเนื้อตรงเนี้ยแต่เพราะว่าตอนแรกอ่ะตอนที่มันยังดิบอยู่อ่ะ มันมีมันแทรกอยู่ไงพอมันโดนความร้อนมันมันก็ละลายไปมันก็กลายเป็นเนื้อแต่ ทุกๆชั้นมันก็จะมีรสชาติไงรสชาติมาจากมันให้อร่อย อร่อยมากไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
โคตรอิ่มเลยร้านเขามีอยู่สองสาขานะท่านผู้ชมตอนนี้คือมีสาขานนทบุรีที่เป็นครัวกลางนะคือถ้าอยากจะมาทานหน้าร้านอะแล้วมาได้แนะนำให้มาที่นี่เพราะว่าเขาทำจากตรงนี้มาส่งท่านผู้ชมเลยแล้วร้านเขาครบที่สุดตอนนี้เขาอาจจะ renovate อยู่นิดนึงนะแต่โดยรวมแล้วอ่ะมันไม่ได้เห็นผลอะไรมากท่านผู้ชมมาก็มากินตรงนี้ได้อยู่ดีแต่เดี๋ยวตรงนู้นเขากำลังทำอยู่เพิ่มให้มันดีขึ้นนะครับส่วนอีกที่นึงอยู่นานาสแควร์นะครับก็ไปกินได้แต่เดี๋ยวจะสั่ง delivery ก็ได้แต่ถ้าผมแนะนำนะเพราะผมเคยกินทั้งสั่งมากินที่บ้านกับมากินที่ร้านมากินที่ร้านดีกว่าถ้าเป็นไปได้นะก็อยากให้มาบางทีอาจจะเป็นแบบเสาร์อาทิตย์ลองแวะมาดูก็ได้นะครับเพราะที่นี่ feel เขาจะเป็นแบบครอบครัวครอบครัว ชิลๆมาสนิทกันกับพวกพี่เขาได้เขานิสัยอัธยาศัยดีกันทุกคนเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเมนูแนะนำสามเมนูเลยนะใครชอบกินเนื้อนะก็สั่ง brisket beef rib ลิ้นไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะแนะนำลิ้นแล้วก็ใครที่กินเนื้อก็ด้วยแล้วก็อยากกินอย่างอื่นด้วยหรือว่าคนที่ไม่กินเนื้อก็แนะนำเป็นซี่โครงหมูกับไก่ซี่โครงหมูนี่ดีมากทำได้ perfect มากอ่ะมันต้องเป็น texture อย่างงี้แต่มันฉีกออกมาได้เนี่ยเนี่ยเห็นปะมันหลุดออกมาจากกระดูกถ้าผมจะดึงออกมามันหลุดมาจากกระดูกแต่คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคือหยิบมาหลุดแล้วอะ อันนี้คือไม่ผิดหวังจริงๆที่ใช้ชื่อ Pit Master แล้วก็ถ้ามาที่ร้านแล้วบอกว่าผมดูรายการพี่สเตฟานมานะครับก็จะได้ beef เอ้ยจะได้ corn rib อันเนี้ยฟรีหนึ่งที่นะครับโคตรอร่อยนะอันเนี้ยแนะนำเลยแล้วถ้าสมมติ corn rib หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหาอะไรที่มัน special มาให้ท่านผู้ชมนะครับส่วนถ้าใครอยากกิน ribeye steak อันนี้นะครับก็จองล่วงหน้ามาสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงจริงๆลองถามเขาดูก็ได้ครับทาง ไลน์ แอดเขาหรือว่า Facebook ก็ได้นะครับก็ปรึกษาเขาได้อยากว่าผมอยากกินนี้นี้นี้ต้องรอไหมบอกล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับก่อนเข้ามาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะบาร์บีคิวอะคือมันยากตรงที่มันไม่ใช่ว่าเราสั่งแล้วเขาไปทำให้เรากินได้เลยอ่ะมันจะต้องเขาจะต้องเตรียมบางอย่างมาอย่าง brisket เนี่ยเขาทำเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่แล้วแล้วเขาทำมันคือมันไม่มันเก็บนานก็ไม่ได้เนอะมันก็ควรจะต้องกินให้เสร็จไปแต่วิธีการทำต้องใช้สิบสองชั่วโมงอย่างเงี้ยเหมือนกัน ก็ลองถาม availability ของของก่อนก็ได้ เหมือนจะมาอยากกินอันเนี้ยมีไหมพรุ่งนี้ผมมาได้อะไรเงี้ย ลองถามเขาดูว่ามีอะไรที่ผมต้องสั่งเพิ่มไหมเดี๋ยวเขาก็แนะนำเองอ่ะท่านผู้ชมนะครับ ก็ลองดูเพราะว่าบาร์บีคิวมันยากตรงเนี้ยแหละ ที่เราจะมาแล้วเราอยากกินอะไรต้องเตรียมตัวนิดนึง เพราะมันใช้เวลานะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะ จริงๆร้านเนี้ยผมผมว่าอร่อยมากเลยหาได้ยากหาได้น้อยแบบนี้
เดี๋ยวขอตัวไปเข้าเตาเผาก่อนพร้อมแล้วพี่
ไป ฮะไปเดี๋ยวไป
ขอตัวไปเข้าเตาเผาไง
เอาแอปเปิลกัดไปด้วย
ใช่ <laughs> ของพี่อยู่นะ
เหมือนผมมา แข่งไม่แข่งกิน อย่างนี้มันต้องพีทอีทแหลกป่ะ
พี่นี้แต่
พีทอีทแหลก
แต่จริงๆอันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ
กินหมดไหม
เหลือเก็บไว้อีกหนึ่งตัวที่จะมา present ให้อีกตัวหนึ่งเป็น short rib แต่เป็น short rib เป็นใช้เป็นวากิว
อ๋อ
นะครับ